วดดีๆ ได้อยู่กวดแล้วเด้ จะเฮ็ดสนั่นก็ <laughs> จะบ่เอาขึ้น จะบ่เอาขึ้นอันนี้นะ เอาขึ้นแม่ เอาขึ้น เอาขึ้นนอนเทิง โอ้ <laughs> ลาวเฮ็ดบ่เป็น หรือว่าลาวต้องนอนอันนี้ เบิ่งมา ลูกสิเฮ็ดให้ นี่นะ นอนเลย อันนี้เอาลงลุ่มพี้นี่นะ โอ้ มันสั่นเทิง เอานอนนี่ นอนนี่ นอน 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 <laughs> เอาอันนี้มากล้วยเนี่ย เอาบ่ ดีก็เอาบ่เนี่ย
เอา เอา ขอบใจเด้อ
มาเด้อ บ่ยังเด้อ บ่ต้องเถียงอ้ายบุญนำเด้อ คันบ่เถียงลาว เพิ่นผู้ใหญ่เบิ่งอยู่ คันเถียงหลายบ่คัก โอ้ ไปเถียงอ้ายนำ แต่บ่ต้องไปไสบัดนี้นะ เถียงลาวบ่ให้ไปบ่อนอื่น แล้วก็บ่ต้องไปมักผู้บ่าวอื่นใด มีผัวแล้ว มื้อนั้นตีผัวเด้ นี่ มื้อนั้นตีผัวเด้ ตีผัวว่ามื้อนั้นน้องไปเที่ยวมานะ
ตี บิดหู
บิดหู อันนั้น อันนี้เอิ้นตีนะ
บ่แม่นตี
บิดหู
ตีกัน
บิดหูกันซื่อ
บิดหูซื่อ
ๆ วันนี้บ่เฮ็ดแล้วเด้อ นี่น้องกับบ่เฮ็ด สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บ่าวกิแก้วอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองนั่นแหละเนาะ สืบต่อจากคลิปที่แล้ว นี่เฮาก็สิมาหายามดินนำแม่เฒ่าแพทย์เบิ่งเรื่องเขาเจ้า โอ้ เพิ่นได้เตียงเพิ่นอันนั้นเด้ จากพี่อาวันเพิ่นส่งมาให้เนาะ
นี่จอกบ่ตก
เฮ็ดตกเลย จะเอาขึ้นมากวดดีๆ ได้อยู่กวดดีๆ ได้อยู่กวดแล้วเด้ จะเฮ็ดสนั่นก็ <laughs> จะบ่เอาขึ้น จะบ่เอาขึ้นอันนี้นะ เอาขึ้นแม่ เอาขึ้น เอาขึ้นนอนเทิง โอ้ <laughs> ลาวเฮ็ดบ่เป็น หรือว่าลาวต้องนอนอันนี้ เบิ่งมา ลูกสิเฮ็ดให้ ขออนุญาตทุกคนเด้อ เฮ็ดให้แม่เฒ่านี่ก่อน เฮ็ดอย่างนี้ โอ้ เอาขึ้นอย่างนี้ แล้วก็นี่ขึ้นอย่างนี้ นี่ เอานอนไปเนี่ย เอาลองเบิ่งบัดนี้นะ นอนเลย อันนี้เอาลงลุ่มพี้นี่นะ โอ้ มันสั่นเทิง เอานอนนี่ นอนนี่ นอน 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 <laughs> เอาอันนี้มากล้วยเนี่ย เอาบ่ ปันกันเด้อ เฒ่ามีกับเฒ่าแพทย์เด้อ สองคนเด้อ จะเอาได้ก็เอา เอานี่ เอาสับปันเอาเลย เอาบ่นี่นะ นี่บ่เอาเลย <laughs> ลาวตั้งบ่เอาเนี่ย เอาก็บ่เป็นหยัง เอา เอา นี่แบ่งเฮาเลยสองเท่าเนี่ย นี่เด้อ ของเจ้านะ สลีเอาบ่ เอาเนาะ เอา อันนี้ให้แม่เฒ่าแพทย์ อันนี้เอา ผู้เฒ่า เอามากล้วยมาแบ่งให้แม่เฒ่ามีเดี๋ยวก่อน มากล้วยเด้อ ให้แม่เฒ่ามีกินนำ เอาไปทำอีกเด้อ น่า ดีใจแล้วบ่นี่ของเขาจัน ไอ้จัน มาติ๊กเนาะ
ไปกินน้ำห้องต้มชุกก่อน
เนี่ย เขาเจ้าต้มเอาก็ได้ป้าไว้ กินข้าว นี่เอาไว้เด้อ โอ้เพื่อนแท้พุ่นน่ะ เบิ่ง โอ้นอนนี่สบายเนาะนอนอันนี้โอ้จึงคักอ่ะ <laughs> โอ้ไม่ทำนี่เด้โอ้เพิ่นเอาไปกลางเทิงพุ่น
ไปไข่เอาน้ำกะทิมันอยู่รถ
อ่ะ ไปรีไปซอยไอ้แก้วเด้อ
โดย
ซอยแตงอ่ะนะเฮาเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
ข้าวปุ้นกิน
ข้าวปุ้นกินเพิ่นเนาะสลองก่อนขึ้นบ้านใหม่เนาะ ดีใจแล้วบ่วะเนี่ยได้นอนเตียงน่ะไปเท่ามีไว้หน้าพุ่นน่ะเบิ่ง โอ้ เพียงเพิ่นเอาไว้หน้าคักแท้เป็นพาเซียบอลเลยคักเลย นอนสบายแล้วบัดนี้นะ บ่เจ็บหลังแล้วผู้เฒ่าอ่ะ ดีชุดๆเลยเนาะ <laughs> สมเสยดีใจเนาะขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดี พี่อวันเพิ่นซื้อมาให้ตอนนั้นเตียง2คนผู้ละอันคักได้ แพงอยู่เนาะ900กว่าบาทพุ่นน่ะคืนนึงนะบางบ่อน1,000 บาท นี่เอา3อันเขาจะหลุดให้เรือ900 บาทต่ออันนึง ยัง โอ้บ่ได้เอามา <laughs> มาหน้าก่อน มาทางหน้าก่อน เอาไปใช่เหรอ
เอาฟังเอื้อยแก้ว เราช่องที่เมื่อคืนมือเว้นแหกเขาบ่ช่องเมื่อคืนนี่เขาบ่รับ
คือเราซ่องมันมือเลยเนี่ย
เอื้อย
มันก็
มันตึงกอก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 มันดึงกอกกอกกอกมันดึงกอกกอกกอกมันดึงกอกกอกบ่ได้รับบ่ต้องเอามา
บ่เอามา
บ่ต้องเอามา
มังเงาะเออไม่เท่าแค่ แม่ปามี
มันเขาช่อง
มา มึงเอารีจับให้เด้
ขอบใจเด้อเอื้อย
มาเฮาจะรีบกินนิดนึง
เอออันอีกกี่เทียน
อันนี้แม่พีวีเพิ่นฟ้าพิเศษมาตื้อแม่เฒ่าแพทย์กับแม่เฒ่า มี มังเงาะ ผลไม้พอเฒ่าได้กินมังไหม เดี๋ยวเกียวจะแบ่งให้ก่อน
ดึงกอกกอกดึงกอกกอกการที่เมื่อคืนมือเว้นขอรับ
สลี โอ้ลีเอ้ยเอาลีก็เอาบ่เนี่ย
เอา
เอา
ขอบใจเด้อ
มาเด้อบ่เนี่ยเด้อบ่ต้องเที่ยงไอ้บ่นำเด้อ
โดย
คันบ่เที่ยงเราเพิ่นผู้ใหญ่เบิ่งอยู่คันเที่ยงได้บ่คักโอ้ไปเที่ยงไอ้นำแต่บ่ต้องไปไสบ่นี่น่ะเที่ยงเราบ่ให้ไปบ่อื่นแล้วก็บ่ต้องไปมักผู้บ่าวอื่นใดมีผัวหรอมื้อนั้นตีผัวเด้ นี่มื้อนั้นตีผัวเด้ ตีผัวว่ามื้อนั้นน้องไปเที่ยวมานะ
บ่ได้ตี บิดหู
บิดหูอันนั้นเนี่ยเคลื่อนตีน่ะ
บ่แม่นตีบ่แม่นตีกัน
<laughs> บิดหู บิดหูกันซื่อๆ
บิดหูซื่อๆ
วันนี้บ่เฮ็ดแล้วเด้อ วันนี้น้องกับบ่เฮ็ดแหละโอ้ดีแล้วดีแล้ว มันก็เก้าเฮ็ดก็เก้าบ่เนี่ยบ่หายเลยขี้ยานอย่าเฮ็ดหรอ <laughs> หายได้หายว่าเป็นตายานแถวว่า เอานี่ฮะไม่เท่าอ่ะนะ ว้าเน่งได้หลายเครื่องไล่ได้กูเฮ้ย โอ้กินบ่ร้อนตีประหยัดกินเด้อค่อยๆกินเท่าน้อย เอาบ่ นะครับไม่เท่าแผนไล่กันหมู่ ตัวพิเศษ เอาเนี่ยข้อนี้ครับพ่อเฒ่าจัน แบ่งซ้ำกัน นี่เด้อเอา <laughs> ตอนนี้พ่อเฒ่าจันเนี่ยนะอันนี้ฮะพ่อเฒ่าจันเนี่ย อาจจะพาพ่อเฒ่าจันต่อ เนาะเอา ลีเก็บอันนี้ไปเทียมให้เด้อ
เลย
เอาไปเทียมอยู่ลุ่มพุ่นเด้อมันเปื้อนเอาไว้บนจุดนะบนแนะบนแนะรอจุดบนแห้งรอจุด นี่ครับพ่อเฒ่าจันก่อนเนี่ย โอ้เขาเจ้ามาเฮ็ดลกไก่ เนาะ แล้วก็มาเทพื้นที่พร้อม เทบนรางถ้วย ไอ้คุณกับไอ้นู่นได้พูดละอันแล้ว ต่อเลยเด้อกินข้าวแล้วเราพากันเฮ็ดเลยเด้อกินข้าวแล้วเราติดตั้งกินข้าวแล้วเราติดตั้ง ถ้าไอ้เฟืองซอยเอา
ลูกน้องจะไป มักแตงเลย เขามีเรื่อง
ผู้บังแต่งเขาเฮ็ดเอา
บ่เท่ากับอันหอม
ผู้ได้บีเวียแล้วก็ไป เพื่อติดตั้งเนาะ นี่แพ็กโซลาร์เซลล์เนี่ย เอาไว้ครบกันแล้วที่หม้อไฟไอ้ตูนไว้ที่ ของเจ้าท่านอันนี้เด้อ ไอ้คุณเอาเนี่ยครับเขาจันเนี่ยสักเตียงเจ้าเด้ เตียงเจ้าเด้ อันนี้ของเก่าเด้อเนี่ยเป็นพักเงาะบางอย่าง นี่เป็นของพี่สมพงษ์เนาะพี่สมพงษ์เป็นกระซีมาหน้ายากเลยครับ อันนี้ซื้อยาให้แต่ละคนเรายังมีของกินรวมตึมเด้ มาพี่ค่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งอันเตียงนี่นะ เราบ่ฮู้นอนบ่นึงนะ เอาปะนี่ละลาแล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวเช็ดให้เบิ่ง ไอ้ปะนี้กับปะซื่อๆเด้เขาเจ้าบ่เฮ็ด เอามานี่มานี่เข้ามา โอ้ยกดซัก เข้ามาลุงเข้ามาพอทุ รอจัน นะเราเบิ่งก่อน เด้อเฮ็ดสิเด้อกานี่ออกเด้อเนี่ย กานี่ออก กานี่ออกเด้อคุณเด้อเบิ่งเราเด้อนี่แล้วก็เอามานี้ อันนี้เอาได้ถึงหัวเราขึ้นมานี้ ปึ๊บ อันนี้เอากลางลงเนี่ยนี่ก็ได้จักขั้นขึ้นก็ได้เนี่ยนี่ ขันยักเอามาสุดเรามาสี นี่คือกันเนี่ย เนี่ยนี่ก็ไปออกมันจะซื้อก็ได้จึงนอนได้ เนี่ยจะก็นอนได้ปะเนี่ยเอาลงนอนเบิ้งปะเนี่ยลองนั่งมึงดู ลองนอนลองมึงดูไป บ่เจ้านะ นั่งข้างเครื่องกลางนั่งข้างกลางอย่าไปพ้น อย่าไปตึกบ่นั่งเลยนั่งเลย นอน แบบนี้แหละ เห็นบ่เพิ่นกว่าเก้าเนาะ วันนี้เด้อพนันเราอย่าไปหัน นี่เป็นข้อมูลเท่าจันเนี่ย นี่ไอ้คุณเฮากับแป้งนั้นเอาเนาะ แล้วบอกไอ้คุณก็มีแล้วเด้ ไอ้คุณก็มีแผงโซลาร์เซลล์เด้มีโทรทัศน์เด้ มีโทรทัศน์เด้ เดี๋ยวละแต่อีสนอนปะเนี่ย
แล้ว
เอาไว้ซะโทรทัศน์นะ ไปพี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปตรงห้องพุ่นนี่เอาจากเปียกนี่นะ
เปียกเลยหัวนี้
โอ้มันหัวนี่ เอาผ้ามาเช็ด เปียก
นี่มันเดินนี่ก็ได้
ไว้พี่ก็ได้เอาไว้ให้พระจันทร์เบื้องน้ำ ไว้ในนี้ ไว้บนเจ้านอนเบื้องใดโอ อันบนซากคือกัน เดี๋ยวเอาไว้พับไว้เอาจะพับไว้ก็พับ บุญนึงละกินข้าวแล้วเราติดตั้งเนาะกวดเงินได้คุณนะ กวดได้อาชีพติดตั้งอาชีพบอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ในโทรทัศน์เบิ่งพระเจ้าไหน
เบิ่งเสียนั่นเด้
ท้องมาแล้วบอกอันแป้งเนี่ยหัวนี่ มันบอกหัวแหละ
บอกไอ้น้ำบอกเข้าได้มันหัวหันน่ะ โอ้คักแล้วคักแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณนำพี่ แต่บางใครบ้านไหนติดตั้งเที่ย พี่อาวันเนาะสุดหนึ่งของไอ้โน่นเด้ ชนทีเป็นของปวีเพิ่นซื้อมาให้เนาะ กินข้าวสิไปเฮ็ดเวียกก่อน กินก้อนหมู่นี่ สิไปเฮ็ดเวียกก่อนเพิ่นไหม
มาเข้า
เอาเลยเอาเลยกินซะ
เขาบอกไปแล้วมีแต่ผู้เดียวมีแต่เขา มันมีปักอาณาข้อปุกอะไร มักแตง เห็นเมื่อวานนี้ผู้เดียวเฮ็ดปลา กับไข่ เข้าบนนิ่งบนตีนอย่างนี้
โอ้เห็ดสูงขนาดเนาะ
มันบินว่าคนนั้น
โอ้เรียบร้อยสนาสบายแล้ว บ่มีออกแล้วบัดนี้เนี่ย
มาเข้า
โอ้แต่ว่าอันนี้ไปเฮ็ดกบนี่โอ้เนาะเฮ็ดสูงได้กับบ่เฮ้ย
ใส่
บ่มันใครดูไล่มันนั้น
ใส่ไอ้
ย่างอาจจะมันสิโคตร
แก้ว ไอ้แก้ว
เนอะ
คนน้อยๆที่มันคือสิแน่นเด้
เฮาจะไปเฮ็ดเวียกเฮามันจะบ่แล้วเฮาผู้เดียว
มันก็สิปิดเด้พวกนี้มันก็สิปิดเลยเพราะว่าเขาเจียเขาไปอาบผู้เดียวได้น้ำสิก็บ่ได้
บัดนั้นแล้วก็สิย้ายบ่อน
ออกมานอกนี่เด้นะ
แม่นแหละ
ถ้าอยู่นอกมันบ่ได้น้ำ
มีชั่วคราวซื้อเด้
มีเสื้อขาว
เออ
เฮาเฮ็ดแล้วล่ะ
โอ้ไอ้ชง เป็นยังกิน
ต้มสลี
ต้มสลีสลีมา ให้กันต้มกันกิน โอ้เห็นครัวมีเครื่องครบหมดแล้วเนาะ หม้อแฮแตกกระโปงมีหมดแล้วตี้เนี่ย มีครบแล้วอันนี้นะมีแต่ว่าแป้งใส่นี่เนาะแต่เขาก็มีแล้วเด้ บ่ได้ใส่อันนั้นแล้วติ <laughs> พอสุแล้วสักคู่อยู่ โอ้คักไล่คักไล่ ฮอตซะอย่ารอหมดพุ่นวะฮอตห้องน้ำพุ่นวะ โอ้หลักพุ่นน่ะเนาะ
โอ้ตลาดที่มันวัดทั่วประเทศที่เราที่นี่ เดี๋ยวเจียบฮอดผู้เดียวผู้ดีมาคือว่าโอ้ขุดของใส่ไก่เด้ โทรไปหาเข้า
บ่ ออมานี่เนี่ย
ส่งเงินมาเฮ็ดเลยสักประมาณ2-3 ล้านเฮ็ดพอดี3 ล้าน
นี่นะอันของนี่นะเนี่ย
เออ
โอ้เราจะเอาผ้าบัตรซะบ่
เออที่ปูพระบัตรมาเลยนะ
โอ้มันจะจุลุ่มพุ่นน่ะ อันนั้นมันคามักทั่วนี่นะนะคางยัง
กุ้งแตงตัวเนี้ย
โอ
แตง้แดงมักน้อยแด
โอ้โอ้คักคักคัก โอ้เป็นเกษตรครบวงจรได้บาทนี้
ที่มักทั่ว เอาแม่ลงไปมุมาจับลง YouTube เดียวว่ะ
เดี๋ยวจากน้อยมีคลิปต่อไป
ตัวนี้ซะในเรื่องของมันกันตัวนี้ของตัวนี้มันส้มแพงใส่บุญคำกับ ส้มบุญใส่บุญคำเด้อเจียสิเด้อ
เออ
ของนี้นะ
เออ
ตัวของ3 ล้านเนี่ยสองคนร่วมกัน
สมแพงใส่บุญคำเนาะ
เออส้มแพงใส่บุญคำกับส้มบุญใส่บุญคำหรือว่าเจียก็ได้
เออ เออแม่เจีย
เจียใส่บุญคำก็ได้
เพิ่นซอยตัวขุดของใส่ไก่นี่เนาะ
ของใส่ไก่เนี่ย
ส่วนตัวนี้ของแม่จะวอนเนาะอย่างเนาะ
เออคนไปจีวรหมด
โอ้ทางครอบครัวเพิ่นซอย ไล่ขนาดเลย
มาเฮ็ดต่อตัวนี้เนี่ยโอ้ซื้อเครื่องเฮ็ดตัวนี้หัวน้ำยกน้ำหยดเนี่ยโอ้สมหัวน้ำหยดบ่เดี๋ยวนะ
อืม เออเออโอ้สมก็สบายแท้เนาะเนี่ย
เออโคตรแล้วก็นั่งชุบยาแล้วก็ปิดพอแล้วปิดไปห้าไปห้าไปมันมัด
ก็ปั้นแล้ว เออ เออเออเออ
ล้างหมดแล้ว
โอ้เจ้ามาจากมือแล้วนี่นะ
มาวันจันทร์โอ้ มื้อนี้จะบ่ได้เฮ็ดเวียกสิโอเนี่ยยันเป็นมือมันขาดไม่ได้ไปเนี่ย
เออวันครบมือเด้เอ้ยครบทิศทิศนึงโอ้เนาะฮอทิศแล้วโอ้ย เออ
เพราะว่ามันมือบ่ทันที่เฮ็ดเวียกมื้อนี้แล้วกันฝนบ่ตกอ่ะกรรมกรมาแล้วเบิด
เฮ็ดยังตึม
สิเหน็บหัวก็ใส่ครบทั่วโอ้บ่ได้เหน็บบัดจะว่าแล้วก็ที่บ้านผักกานั่นก็บ้านผักบงที่ไปเข้าแล้วก็แล้ว
เออ อืม
เปียกกับนี้ออมตะนางตัวนี้เฮ็ดบ่ยาวนี่ออมอันนี้ไปให้คอไก่เคยไหล
เออ
ส่วนตัว
เออเฮ็ดหยังส่วนตัวเนี่ย
คำน้อยเพียงหุ้นส่วนตัว
เออ
เห็นนะ
แล้วอันนี้เราเฮ็ดรวมกัน
อันนี้ของรวมเราแยกไก่ตัวนี้ไปหาเลี้ยงรักษาจะกินข้ากินจะค่ายได้
ของของมัน เออเออเอาส่วนตัวเลยเนาะ
นี่นะ ลองทดลองให้ส่วนตัวเบิ่งมันสิไปบ่สินะเขาโอ้กูเลี้ยงแล้วกูได้กินกูได้ค่าย
เออ เออเออ
โดยว่าแม่นเพื่อหายสินะเฮ็ดจังซี่ลองเบิ่ง
เออเอาดีแล้วดีแล้วแยกอันนี้แหละเพราะบ่ไล่มันแล้วก็มีครอบครัวแล้วเด้
แล้วต่อไปพระจะเฮ็ดกะ
แยก
บอนแล้วก็เฮ็ด
แยกข้างนอก
แล้วตัวนี้เป็นของบุญนำเลี้ยงแล้วสินะ
เอาไปเป็นบนเพาะพันธุ์อยู่นี่ว่าซะ
บนพ่อพันธุ์นี่นะเรื่องให้เป็นเรียนบนพ่อพันธุ์ก็ดี
เออขยายแล้วก็เอาไปให้เขาเจ้า ปั่นกันเลี้ยง
แบบสี
แม่นละดีแล้วดีแล้วโอ้สุดเสยแล้ว
ที่ไอเอาอันนา ผักนะซื้อหม้อนี่นะเขาเห็ด
เออค่อยแก้มาหาเจ้าเจ้าสิเฮ็ดจักเฮ็ดแล้วแหละ เอาแต่พี่เราเลย เออซื้อแกนซื้อผักเนี่ยมาให้ปลูกแล้ว โอ้คักแล้วสนะ
มันเราเฮ็ดตอนแบบนั้นในดินว่างอยู่นี่ปลูกบ้านผักอะสับสับแล้วก็หว่าน
เออ เอออันนี้พอได้ปลูกกะ เป็นของผู้หัน ตัวส่วนตัวหนนะแล้วไผเฮ็ดได้สิแกนพับ
รูปนี่2 ล้านปลายอ่ะ แค่นี้เลยว่า อยู่ที่คือเอาตัวนี้ไปหัน แล้วก็ให้ตัวนั้นให้หัน
เพราะว่าคือว่าเนี่ยมันนับแต่รถเขาแล้วจากเฮือนมามันใส่น้ำมันมาแล้วเด้เขาไล่มันแล้วเด้เออ
รูป มันนำมี2.7 ล้าน
ครับว่าอยู่พี่เถอะ
แล้วเลย เป็นบริโภค
แต่มันก็นั้นดอกเพราะว่าน้ำมันมันก็แพงได้ช่วงเนี้ย ก็สมราคามันอยู่ดอก
ใช่ไหม อันนี้3 ล้านธรรมดา
เป็น5 ล้านปลายเนาะเฉพาะเบื้องนี้เฮ็ดมานี่นอนบ่
เพราะดินอย่างนี้นะ เพราะบุกเบิกเนี่ย5 ล้าน
เดี๋ยวจังหน่อยคลิปต่อไปสิไปรีวิวอยู่บ่มอทุกคนได้เห็น
เออ
สิไปเบิ่งรายละเอียดเบิ่งรีวิวคักๆนี่
หนึ่งตรงถึงเมเจวอนอันนี้เมเจวอนกับส้มแพงเสียบุญคำ
นี่แหละแม่เจ้าว่าเนี่ยเป็น ผู้อุปถัมภ์หลักอยู่นี่เดี๋ยวเนี่ย
ผู้อุปถัมภ์หลัก
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง นับแต่มาตั้งอยู่พี่มาม่าผู้ใดเนาะ
จะช่วยแต่เรื่องปลูกเรื่องฟังเราอะนะ
แม่นแหละ
เรื่องเลี้ยงเรื่องฟังเรื่องเลี้ยงเรื่องฟังเราให้แต่เรื่องระบบการท่องเที่ยวนั่นเราบ่เฮ็ดเราว่า
เออไปสร้างกูที
แม่นแล้ว ซ้ำนี้ก็ซ้ำกับเป็นจุดเริ่มต้นแล้วเด้
เห็นไหมล่ะเด้
ก็ได้ตัวนี้มาก็ซ้ำกับ ทั่วไปได้หมดนะเฮ็ดหยังก็ได้หมดขยายอีไปเฮ็ดท่องเที่ยวบ่ขยายแคบมาสมมันยังอาหารการกินก็ครบอยู่นี่นะ มันก็ครบอยู่นี่แหละ
เคยเอามาแต่เสาเกาโตเป็นไก่เนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันน่ะ
เออให้บอกแพ้บอกก็ได้
ก็กินมาไล่เลยเดี๋ยวเนาะก็ดีเลยเนาะ
เออกินไล่โอ้กินไล่แล้ว ไล่รอบกินแล้ว มีทางกินได้มีทาง <laughs> นั่นก็ได้เอาว่ากันไปนะเนี่ย
ของไส้ไก่นี่มันเนี่ยมันจะได้กินกันนะของไส้ไก่อาจจะใส่ก็ได้
โอ้แห่งกินไว้แล้วป่าพวกนี้นะ
ป่าเขาบอกว่าซอกป่าซอกห้อยปักกวงไปเอามาปล่อยอยากกินเก็บมันแพ้เลยเนาะห้อยปักกวงเนาะแพ้ไว้เด้
ผักบงผักแง่งมาลงก็ได้นะ
เออ
กันจองสิเนี่ยมันกินได้นะ ปลูกผักใส่เหลียพันมักเผ็ดมักเครือโอ้มันก็อ่อนซ้อนของบ้านแล้ว
เสาเผ็ดมะเขือมันเนี่ยน้ำมันหด ง่าย
โอ้เห็นห้าสำนีแล้วกันสร้างต่อไปกับสร้างว่าเราแล้วเนี่ย
คุณนำนะขึ้นไปผิดจุดน้องป่าอยู่คนนึงหลายล้านเยอะ ผิดแล้ว ແຮ່ເຂົ້າມາຕັກໄປມັນໝົດ ເຈົ້ານອນຢູ່ພີ້ ຍົກຕົວຢ່າງ ເຮັດບໍ່ຖືກສູດອີກ ເຮັດຖືກສູດນີ້ຄັກວ່າ
ครับ
ที่ได้แต่นะ
ยาแหละอันนั้นเป็นบ่อนอนาสำรองไว้ <laughs> เป็นบ่อนใหญ่ได้อยู่หั่นน่ะ
เจ้าก็เจ้าเนี่ย
เดี๋ยวก็เลี้ยงปลาธรรมชาติเอา ไว้ปลูกพืชนำ โอ้ เอาทุกคน กิน อ้าวกินข้าวกินน้ำกันแล้วนี่ เอาเลยเด้อ มีแต่ว่ากินข้าวกินน้ำเดียวแล้วก็ติดตั้งอันนี้นี่อาชีพเฮ็ดมีแต่ว่าอาจารย์ผู้แนะนำไอ้คุณกับไอ้นุ่นเฮ็ดเอาเองเด้อไอ้สิบอกว่าเฮ็ดหันเท่นี้น่ะต่อใส่ เห็นบ่เนี่ยคันผู้ใดมันเดี๋ยวนี้เราได้เห็นบ่
มา
คันมันเราได้แนวนี้เด้ พี่อวันเพิ่นเบิ่งเห็นเพิ่นเบิ่งคลิปอายตลอดผู้ใดมันผู้ใดบ่มันนี่น่ะคันอายถ่ายคลิปนี่เราคันผู้ใดขาดเราบ่ได้แหละเครื่องน่ะ ไอ้คุณนี่ได้รถทิพย์ป้าจังซื้อป้าวิ่งซื้อหาเด้รถทิพย์เพิ่นน่ะป้าเพิ่นว่าไอ้ซื้อไปอันอีขี้ไปซะก่อนเที่ยวเช้าเนี่ย
เรื่องก่อน
เที่ยวเช้าหั่นบ่
ไปซื้อเหล้าดิ
เหล้าแท้ก็กินน้อยลงเด้อ กินน้อยเอาคันกินเหล้าก็ได้
เอามันนั่นมันไปเสียยามหมดคืนเลย เห็นบ่
ไปแต่เด็กพุ่นนี่มื้อนั้นน่ะไปแต่2 โมงพุ่นน่ะ
แม่แหละ2 โมง
ถึงเอ็นมันติ
ไปกินเหล้าแล้วเมาแล้วนอนมันว่ากินกาแฟกินเอ็มร้อย มันมาถามเครื่องโจกเสือกว่าอยู่หัน
แล้วส่งบ่มากินข้าวซะนะ
กินแล้วดิ มันก็จกอยู่อันน่ะเขาไปอยู่สร้างหัน คิดว่ามันถามจกไปเห็นอย่างไปเสียหยาอันนี้ก็นอนเลย
นี่ตัวไปดีป้านีอยู่นี่ก็ เบิ่งเอาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่คือการคันไอ้คู่นี้คันมั่นนี่น่ะ พ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดคอไก่ต่างหากตื้มอยู่เนาะ เนาะลุงทอง คันพ่อมั่นเนี่ยเนาะ มันเบิ่งต่อไปได้คันมั่นแล้วก็สิเนาะ เลี้ยงส่วนตัวผู้ละคอผู้ละคอกเลยไปซอกบน
เขาเลี้ยงอันนี้คานอยู่ มันผู้เดียวจับอันนี้จับนั่นร้อนละ
บ่ก็ไอ้พูดบันนั้นก็เบิ่งกับไอ้โน่นหันเฮ็ดนำกันสองคนก็ได้ อันนี้เป็นของอันนั้นเนาะของไอ้ เคยไหลนี่ แยกออกไปบ่จักอันนั้นก็ค้ากินเอง
เป็นหน้าของเนาะเป็นหน้าของเขาเนาะ เขาเอาเฮ็ดก้อนได้ไล่ก่อนเขาจึงนำก้นมา
ได้แล้วก็แบ่งเขามาเลี้ยงน้ำเขาเข้ามาเลี้ยงตัวน้อยเขาน่ะ
เขาเบิ่งของรวมนี้
ตัวรวมนี้พอแก้วได้เอาจากเจ้าตัวนี้นี่ก้อนนี่นะ
อ้ายว่าอยากได้เป็ด นั่งหมกขึ้น
โอ้เป็ดนี่บ่ร้อนอาหารบ่ร้อนสองยังมาเกลือมันตี
หลายพุ่น
มันกินหลายก็เป็ดน่ะพวกเจ้าแต่ซีซอกกินเองก็ยังยากบ่ยากเราไอ้มา
มาโม
ซอกเขาเป็ดกินตึ้มแห่งหายเลยมึงเป็ดอีจ้อยใต้ทิ่มสิบ่
แน่มื้อนึงไปตรงน้ำมันปานนี้ได้เด้อ เอาไปเวียงเฮาจะไปแล้ว
เจ้าจะไปนั่นต่อไปปลูกผักต่อเอาอันนี้สีพาเขาจัดการอยู่นี่ เอาเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สีข้อลากันไปเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะพาเขาจะมาติดตั้ง อันนี้นี่ให้ผู้ละเครื่องผู้ละเครื่องโอ้ เพื่อเป็นของพี่อาวันเนาะจากฮ่องกงเพิ่นช่วยเหลือเนาะ ต้องขอบคุณขอบคุณนำหลายๆต่อไปนี้ครับก็สิขอลากันไปเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี